ความสำคัญทั้งสองนั่นแหละเพียงแต่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะเสียงดังขึ้นมาเลยเพราะก่อนหน้านี้คิดไว้ก็จะเอาไว้หนึ่งตัวย้ายบ้านให้แฮปปี้หรือย้ายบ้านให้มัลดีฟเพราะตัวผมเองจะเลี้ยงไซส์แต่หลังจากสงกรานต์ จะเลี้ยงไซส์พอเลี้ยงไซส์แล้วคือเราต้องมีนกไว้หนึ่งตัวอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะเก็บแฮปปี้ไว้หรือเก็บมัลดีฟไว้นั่นเองทุกคนแต่ถ้าสนใจมัลดีฟมัลดีฟอยู่ที่สองห้านะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอัปเดตทุกคนดูวันนี้เป็นวันที่ผมจะป้อนอาหารเจ้าแฮปปี้นะครับแฮปปี้ยังไม่ได้กินอาหารในช่วงของตอนกลางวันนะครับเนี่ยเขาจะร้องแบบนี้ที่จริงแล้วเราจะเอาอาหารไว้ให้เขาแท้กินแต่วันนี้เป็นการป้อนเสริมของแฮปปี้นะครับเมื่ออ่าเมื่อสองวันเราป้อนให้กับเจ้ามัลดีฟงานนี้เราจะป้อนให้กับแฮปปี้วันนี้จะชงอาหารค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์นี้บาง ที่ผมเห็นในคอมเมนต์ผมอ่านจับใจความได้ก็คือบางตัวของลิงเน็ตตัวใหญ่กว่าซันบางตัวตัวเล็กกว่าซันทุกคน สังเกตง่ายๆลูกป้อนลิงเน็ตนะถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้ตามตามที่ต่างๆก็ได้ผมไม่ขอเจาะจงที่เป็นลูกป้อนนกแก้วลิงเนี่ยตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆตามที่ทุกคนเห็นนี้หลายๆคนน่ะอาจจะ สงสัยว่าทำไมเขาถึงตัวเล็กทำไมเขาถึงตัวใหญ่ทุกคนนกป่าหรือลูกป่าลูกป่าที่มาจากป่าจริงๆอ่ะที่ไม่ได้จากการเพาะเลี้ยงในกรงของคนที่จริงแล้วกรงรวมก็มีของนกป่าก็มีอันนี้เราผมขอตัดออกแค่จะยอกอ่าแค่จะแยกสองกรณีจะได้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวผมขอไปเท โอเค กรณีแรกที่เป็นตัวเด็กตัวเล็กๆตัวอาจจะขนออกมาแล้วแต่ตัวเล็กอยู่ อันนั้นเขาจะเป็นนกป่าซึ่งมาจากที่ผมบอกเป็นซึ่งเป็นตัวเล็กไม่ใช่นกเพาะถ้าเป็นนกเพาะเขาจะมีขนาดตัวที่ใหญ่อยู่แล้วใหญ่กว่านกป่าตามที่เราเห็นเลยจะสังเกตง่ายๆหรอกทุกคนในการที่แบบเราจะเลี้ยงที่จริงโตขึ้นมา ความโตของนกอ่ะมันไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายแค่เราจะสังเกตตอนเป็นลูกป้อนน่ะอาจจะมีตัวเล็กการตื่นกลัวตัวใหญ่ในการที่แบบผู้ปกครองที่เพาะตามกรงอาจจะเชื่องมือหน่อยดังนั้นก็ขนาดตัวไม่สำคัญหรอกเพียงแต่เราจะสังเกตว่านกเพาะเลี้ยงจากกรงที่คนเพาะเลี้ยงกับนกป่าเป็นยังไงนั่นเองทุกคนดูแฮปปี้แฮปปี้ลงมาก่อนนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ทิ้งอาหารไว้ให้เลยในกรงก็ตั้งใจที่จะป้อนเสริมเขาอยู่แล้ว มาแฮปปี้เร็วมา เขาเป็นไงดีหน่อยที่แฮปปี้เขาไม่ค่อยโวยวาย <laughs> แต่ที่บอกว่าหาบ้านแรกๆอ่ะก็คือตัวผมเองอ่ะเราต้องอยู่กฎหมู่มากนะที่แบบถ้านกเราควบคุมไม่ได้หรือเสียงดังอ่ะเขาจะมีอาการที่แบบร้องแบบบ้าเลยถ้าอยู่ในบ้านคือมันเสียงดังมากๆปื้มปื้มเอากระดาษเช็ดชู่ไม่อายเนี่ยปื้ม ว่างไว้อยู่โต๊ะคือถ้าเขาร้องเราก็มีความเกรงใจนะครับเราก็เลยตอนประกาศที่ก่อนจะย้ายบ้านพี่ก็นั่งคิดนอนคิดนะไม่ใช่ไม่คิดนะที่จะปล่อยนกของตัวเองนะทุกคนก็ คิดไว้ก็มีคนมาเสนอราคาตั้งแต่ตั้งแต่เอามาเอามาเป็นแพ็คเลยเอาเอาไม่อายเป็นแพ็คเลย โอเค โอเคกินขนมบ่อืมเนี่ยขนมว่างอยู่โต๊ะ ก็คือนั่งคิดนอนคิดว่านกของตัวเองอ่ะจะไปอยู่ยังไงและคนที่เปิดราคาจะเปิดราคายังไงก็เริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ก็มีคนเสนอราคาเนี่ยแฮปปี้ สองพันห้าร้อย จนไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับตอนแรกว่าจะจบที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่ก็คุ้นคิดอยู่นั่งคิดอยู่ว่าควรทำยังไงดีก็ลองเลี้ยงดูถ้าเขาเสียงเกิดเสียงดังจริงๆโดนนิติมาร้องเรียนก็จะค่อยจะย้ายบ้านก็ได้ตัวผมเองอ่ะถ้าเลี้ยงได้ก็อยากจะเลี้ยงไว้นั่นแหละแต่เพียงแต่คิดคิดก่อนเข้าบ้านนะทุกคนคือคนที่เลี้ยงนกแก้วก็ต้องคิดในเรื่องของเสียงด้วยว่านกแก้วของเราไม่น่าน่ารักสำหรับทุกคนนะครับจำไว้เลยนะถ้าเขาร้องเสียงดังนะครับเนี่ยตัวผมเองก็กำลังชงอาหารให้กับเจ้าแฮปปี้ แฮปปี้ จุ๊บหน่อยเดียว น่ารักมากหัวฟูอยากกินอาหารลูกป้อนนะครับอืมก็ประมาณ สองสาม วันครั้งก็ได้แต่ถ้าเขาโตขึ้นมากกว่านี้เราไม่จำเป็นต้องป้อนอาหารลูกป้อนนะให้เขาแท้กินเองแต่วันนี้ก็ตั้งใจมาป้อนเสริมให้ทุกคนได้ดูแล้วก็นั่นแหละให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มาอัดคลิปนั่งคุยกับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมก็ น่าจะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่ผมจะไปดูลูกป้อนให้กับลูกค้าที่แบบเลี้ยงไซส์ แต่ว่าเลี้ยงไซส์นี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองนะครับอยู่ที่บ้านลูกค้านั่นแหละ ไปดูความเรียบร้อยเฉยๆต่อวันนะครับเราไม่ได้เอามาเลี้ยงเองก็ว่าจะถ่ายคลิปอัดคลิปให้ทุกคนดูอยู่นะแต่เขาไม่ใช่ลูกป้อนของเราเราก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายคลิปอะไรมากมายแค่ไปดูความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นกระตั้วหรือกรีนชีคซันคอนัวนะครับแต่ส่วนตัวผมเองไปดูดูความเรียบร้อยเฉยไม่ได้ป้อนนะครับ ก็ไปแนะนำได้อย่างน้อยก็โอเคเรามีรายได้ส่วนนี้นิดหน่อยไม่ได้เอาเยอะนะครับทุกคนดูมอลดิฟมอลดิฟไม่ได้ออกมานะถ้าแฮปปี้อยู่ข้างนอกทุกคนดูมอลดิฟมอลดิฟก็อยู่ตัวเดียวแฮปปี้นั้นทุกคนได้ยินเสียงไหม ใช่ไหมแฮปปี้แฮปปี้ครับ อืมระวังผมแทงลูกตาเอานะแฮปปี้ มา โอเคมาขอชงชงนี้ก็เข้มข้นได้เพราะเขาเป็นนกโตแล้วเราไม่จำเป็นต้องจะที่แบบกลัวเขาย่อยไม่ดีนะครับแต่ในเรื่องของสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมด้วยเด้อถ้าแบบเราป้อนอากาศหนาวๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะในกรุงเทพน่าจะไม่หนาวนะทุกคนเนี่ยพี่อยู่สมุทรปราการยังไม่หนาวเลยร้อนก็ร้อนร้อนมากๆเลยโอ้แฮปปี้ไม่เอาห้ามกัดเสื้อนะ ห้ามกัดเสื้อนะครับโอเค โอเคมา โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอเพิ่มน้ำอีกนิดหน่อย ตอนแรกว่าจะปล่อยมอลดิฟมานะทุกคนโอเคเพิ่ม เพิ่มเอาน้ำใส่กระมังให้ไอ้นะไอ้สามารถแชร์อาหารลูกป้อนเอาใส่นิดหน่อยเด้อไม่ต้องใส่หลายโอเคบ่ใส่สักขอนิ้วนึงนี่เพิ่มเพิ่มขอนิ้วนึงเด้อโอเค อันนี้คือแมนใส่ในกระมังใส่ขอนิ้วนึงเด้อ ขอนิ้วนึงเอานิ้วเจ้าเจ้าของจุ่มลงไป เห็นบ่ อันนี้หลานเอาหลานมานะครับหลานปิดเทอมมาเอามาให้อ่ายมา โอเคเก่งมากๆไปกินขนมของเจ้าของมันเสร็จไป อันนี้เรามาแช่น้ำไว้เพื่อที่จะให้อาหารลูกป้อนเขาเย็นไวๆนะครับโอเคเอ้าปื้ม ปื้มเอาน้ำใส่อีกให้ไอ้เนี่ยเราใส่ไอ้เสียวว่างไว้หมองถั่วเราใส่อีกนิดหน่อยเร็วโอเคเดี๋ยวให้ดูมาลดิฟนะครับมาลดิฟก็ต้องออกมาแต่ว่าก็ดูก่อนว่ามาลดิฟจะบินมาหาเราไหมก็รอแฮปปี้แฮปปี้จะกินไซลิง ใหญ่ส่วนมาลดิฟกินไซลิงนี้ทุกคนเดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้นะ รอน้ำจากหลานอยู่นะมาพอแล้วมาเอามา โอเค โอเคไปไปนั่งกินขนมของเจ้าของไป นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาอาหารแช่น้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเอาแฮปปี้ขึ้นกรงเดี๋ยวเอามาลดิฟมาให้ทุกคนดูนะมามาลดิฟเร็ว มามาลดิฟเร็วมา มาเอาเอาเอาแฮปปี้ขึ้นไปบนกรงก่อนแฮปปี้ขึ้นบนกรงก่อนเร็วโอเคครับมามาลดิฟเร็ว มาทุกคนมาลดิฟมาแล้วนะเนี่ยที่แบบเราปล่อยแฮปปี้ไว้มาลดิฟอยู่ตรงนี้คือ เขาอ่ะถ้าอยู่ใกล้กันแฮปปี้เขาจะหงุดหงิดพอหงุดหงิดแล้วเขากัดพวกนกแก้วขนาดเล็กแบบนี้ อาจจะทำให้เสียชีวิตทันทีเลยนะครับเช่นกระดูกร้าวกระโหลกแตกจะงอยปากแตกทุกอย่างเลยเพราะมาคอเขากัดแรงมากๆเลยนะถ้าเขาได้หงุดหงิดหรืออะไรเขากัดทุกคนเห็นมาลดิฟไหม มาลดิฟห้ามอึใส่หัวนะไหนขอดูหน่อยทุกคนเห็นไหมมาลดิฟ มาลดิฟก็ปล่อยด้านนอกค่อนข้างที่จะโอเคในที่แบบเราย้ายมาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน สาม วันจะสี่วันก็ถือว่าโอเคเลยในการที่เขาจะมา อยู่ข้างนอกแล้วก็ปล่อยด้านนอกนะครับโอเคมาไหนมาลดิฟกินไหมนี่อาหารลูกป้อนยังชงไม่เสร็จเลย มาขออยู่บนมือมามาเร็วมา มาเร็วมา เอาจะไปไหนโอ้ทุกคนดู กินแล้วตกใจเสียงนะครับเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะป้อนแฮปปี้ก่อนรอดูเลยนะครับอ๋อผมลืมถามอ่าคอมเมนต์นี้ ที่บอกว่าลูกป้อนไม่โชคอาหารหรือเมินหน้าหนีสะบัดอย่างเดียว ลูกป้อนตัวนั้นอายุเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับการป้อนอาหารลูกป้อนเนี่ย ถ้าเขาไม่คุ้นชินอ่ะใช้คำว่าไม่คุ้นชินกับไซลิงไซลิงเล็กแบบนี้ใช่ไหม ไซลิงเล็กแบบนี้ถ้าเขาไม่คุ้นชินให้ป้อนใต้เออเจ็บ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 ให้ป้อนใต้จะงอยปากอ่าแบบนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเอามาลดิฟเขาเป็นนกโตแล้วนะเขาอาจจะคุ้นชินเขาจะอ้าปากเนี่ยให้ป้อนใต้จะงอยปากบนมาลดิฟอ้าปากเนี่ยครับให้ป้อนตั้ม ให้ป้อนใต้จะจะงอยปากบนเช่นแบบนี้ทุกคนดูนะเนี่ยแบบนี้เห็นไหม แต่ว่าถ้าโดนจะงอยปากล่างเขาจะสะบัดทิ้งเช่นเขากลืนไม่ได้เพราะเขาต้องใช้อ่าลิ้นตัวเองอ่ะสะเดาะอาหารออกมาสังเกตดูนะสะเดาะอาหารออกมาดังนั้นถ้าไม่อยากให้ <coughs> เขาสะเดาะออกมาหรือสะบัดให้ป้อนแบบนี้เอาเอาหัวเขาตั้งตรงแบบนี้แล้วก็ป้อนใต้ใต้จะงอยปากบนนะครับเหมือนเมาดิฟไม่อ้าปากแล้วป้อนใต้จะงอยปากบนเขาก็จะกลืนลงไปนั่นเองทุกคนนี่แหละ แต่ถ้านกยังไม่คุ้นชินก็ค่อยๆป้อนไปก่อนค่อยๆฉีดทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเราจะไม่ฉีดพรวดเดียวนะทุกคนดูมัลดีฟเขาเป็นนกดื้อว่าตอนแรกว่าจะหาบ้านให้มัลดีฟแต่ถ้าแบบใครสนใจจริงๆนะผมจะอยากย้ายบ้านให้เขาอยู่ก็ผมขอคัดบ้าน เพราะว่าผู้ปกครอง ผู้ปกครองเดิมของมัลดีฟมา คือ ไว้ใจให้ตัวผมดูแลตัวผมก็ย้ายบ้านมาดูแลก็ว่าจะเลี้ยงแค่ตอนแรกก็มันไม่ติดหรอกทุกคนถ้าจะเลี้ยงกรีนชีคตัวเดียวแต่ว่าตัวผมเองอ่ะจะให้จะให้ ตอนแรกที่เลี้ยงคือให้ ให้ความสำคัญทั้งสองนั่นแหละเพียงแต่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะเสียงดังขึ้นมาเลยเพราะก่อนหน้านี้คิดไว้ก็จะเอาไว้หนึ่งตัวย้ายบ้านให้แฮปปี้หรือย้ายบ้านให้มัลดีฟเพราะตัวผมเองจะเลี้ยงใช้แต่หลังจากสงกรานต์ จะเลี้ยงไซส์พอเลี้ยงไซส์แล้วคือ เราต้องมีนกไว้หนึ่งตัวอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะเก็บแฮปปี้ไว้หรือเก็บมัลดีฟไว้นั่นเองทุกคนแต่ถ้าสนใจมัลดีฟมัลดีฟอยู่ที่สองห้านะครับถ้าอยากได้บ้านดีๆนกเชื่องเชื่องไหมฟังนะครับนกเชื่องแค่ไหนถ้าไม่คุ้นชินสถานที่ก็หลุดหายได้มัลดีฟจะเชื่องแค่ไหนถ้าตัวผมปล่อยปละละเลยเขาด้านนอกเขาก็หลุดหายได้ดังนั้นถ้าเอานกเชื่องแบบนี้ไปอ่ะเราก็ต้องดูแลในส่วนของความสัมพันธ์กับตัวนกความไว้ใจความไว้เนื้อเชื่อใจกับตัวนกนะครับดังนั้นก็นั่นแหละถ้ารับไปแล้วก็ต้องทำความคุ้นชินกับเขาแต่เขาเป็นนกโตแล้วแหละเลี้ยงง่ายกินได้ทุกอย่างโอเคหมดเลยใช่ไหมปื้มมาปื้มมาจับไหมมามาอยู่หลังพี่มา ปื้มมาจับไหมอ่ะจับเร็ว หมอดิฟไม่จับไหมหมอดิฟไม่ให้จับหมอดิฟไม่ให้จับ หมอดิฟไปแล้วอ่ะทุกคนดูหมอดิฟไปบนแล้วโอเคเดี๋ยวพี่จะป้อนแฮปปี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวป้อนมาดิฟก่อนป้อนแฮปปี้ก่อนพูดผิดแฮปเอ้ยหมอดิฟไม่เอาอย่าไปบินโฉบเขานะเขากัดเอานะน่ะ เขากัดตูดเอานะแฮปปี้กัดตูดเอานะโอ้ไม่เอานานบินลงมาแล้วทุกคนโอเคงั้นก็มัลดีฟกินก่อนมามัลดีฟยืนอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวขอเป่าอาหารก่อน
เอ้า ไอ้กอบ
หืม
พ่อดียี่สิบห้าบาทนั่นแหละ
ยังก่อน
ขายยี่สิบห้าบาทนั่นแหละ
เอายี่สิบห้าบาทมังไหนนี่มานั่งเนื้อบ่ายเลย
ตักบาท
สองหาเป็นเท่าไหร่นี่มานั่งข้างๆไอ้ อืมสองหา สองหาจักบาท
บ่ฮู้
เอาโมโหยังไงเนี่ยเมาเมารีบใหญ่บ้านกับสองห้า
อ๋อ
<laughs> คิดออกไป
คิดว่า
เท่าไหร่เติมเลขศูนย์สองตัว
ตอนเด็ก
หืม
สองพันห้าร้อย
ใช่ มามาดิฟกินอาหารลูกป้อนครับมามาเร็วมา โอเคครับเก่งมาก นี่นะครับเห็นไหมการกินของนกโตอ่ะเราจะ ไม่เอาไว้ใต้จะงอยปากเอาไว้บนบนจะงอยปากบนให้มันอยู่เหนือลิ้นป้อนเขาเขาจะได้กลืนไวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกป้อนหรือนกโตถ้าคุณถ้าคุณชินในการใช้ไซลิงจะเป็นแบบนี้มามาดิฟ โอ้มาดิฟอุ้ยเดี๋ยวหกแล้วมาดิฟต้องเช็ดแล้วมั้ง โอเคมาดิฟไปยืนก่อนมามันมันป้อนไม่ถนัดโอเค เดี๋ยวจะจับให้ทุกคนดูมา มาขอเช็ดหน่อยจับแล้วก็ขอเช็ดหน่อยมาโอเคมา ขอจับแล้วก็เช็ดโอเคเนี่ยทุกคนเห็นไหมการกินของมาลดีฟ อันนี้เป็น เอ็ม แอล ที่สามแล้วนะครับป้อน สี่ มิลลิลิตร พอเราไม่ป้อนเยอะ นกโตป้อนเสริมเอ้ากินอีกไหมมาลดีฟ โอเคครับเก่งมากโอ้ เจ็บแล้วนะโอเคโอเคขอโทษโดนเท้ามา มาลดีฟมาลดีฟไม่เอา นะโอเคมามาลดีฟเร็ว
อ่ะ
ขอเช็ดปากหน่อยเมื่อกี้โดนหางโอเคเนี่ยทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับโอ้ปื้มหามเอามือมากยากโอเคมาลดีฟมาลดีฟไม่เอาไม่ดื้อแล้ว เมื่อกี้โดนหางมาลดีฟนะครับว่าจะเช็ดอันนี้มือ อ่าโดนหาง โอเคเดี๋ยวจะป้อนเจ้าแฮปปี้นะครับแฮปปี้น่าจะหิวแล้ว ปื้มอยากป้อนมาข้อวะปื้มอยากป้อนมาข้อวะ
จ้ะกันได้ลงมาแล้ว
โอเค มาเดี๋ยวพี่จะป้อนมาคอปื้มนาเจ้าแรงแฮปปี้บ่ไหวได้ป้อนให้โอเค อันนี้ป้อนครั้งเที่ยงก็คือเราจะไม่ให้กินอาหารแล้วนะทุกคนมาแฮปปี้มาแฮปปี้ครับผมต้องยืนป้อนนะเดี๋ยวป้อนข้างล่างมันไม่ถนัดนะครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมโอเคมามาเลยมา มาแฮปปี้กันมา มา โอเค อ่านกใหญ่เขาป้อนง่ายหน่อยนะครับเพราะเขาจะงอยปากใหญ่นะทุกคนมา โอเคครับโอ้เก่งมากเก่งที่สุดเลยเขากินไปแล้วเดี๋ยวขอเช็ดปากก่อนนะทุกคนมาเช็ดปากก่อนแฮปปี้มา นี่ มามาเร็วมา โอเคครับทุกคนเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี่แหละใช่ไหม นี่เห็นไหมพอเขากินไปแล้วก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวตัวผมเองก็จะเอาเขาไว้ในกรงเหมือนเดิมแล้วก็ไปทำความสะอาดบ้านต่อนะครับที่มาอัปเดตพูดคุยกับทุกคนก็เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้นะครับเอามอลดิฟไปไหนแล้ว ทุกคนดูมอลดิฟขึ้นไป แทะบนกรงแล้วนะทุกคนเห็นไหมน่ารักไหมสำหรับเจ้าแฮปปี้เราจะป้อนอาหารด้วย syringe ใหญ่นะครับแฮปปี้ เห็นไหมทุกคน เราจะป้อนด้วย syringe ใหญ่นะครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่